เหนือฟ้า ก็ยังมีก้อนเมฆเหนือยมทูตก็ยังมีท่านท้าวพญามัจจุราชนั่นไงเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะพ่อเจตประเดี๋ยวข้าจะลองเรียกผีเรือนมาถามให้พ่อเจตเองนะจ๊ะยมทูตออดอ้อนเสียงอ่อนเสียงหวานต่อดวงวิญญาณเจตเมื่อแลเห็นแล้วว่าดวงวิญญาณเจตเริ่มเอาจริงกับตนรู้ตัวแล้วว่าขณะนี้ขืนทำเก่งไปกับดวงวิญญาณเจตก็มีแต่แพ้เพราะดวงวิญญาณเจตได้กำความลับของตนไว้แล้วจนหมดสิ้นหากดวงวิญญาณเจตจะจี้ทูลต่อท่านท้าวพญามัจจุราชเรื่องที่ตนยังแอบดื่มน้ำเมาอยู่ยมทูตตายแน่ๆ ต้องเอาอกเอาใจดวงวิญญาณเจตอย่างที่สุดประหนึ่งว่าดวงวิญญาณเจต คือผู้มีพระคุณต่อยมทูตอย่างมหาศาลยอมทั้งที่ยมทูตตนนี้ก็ยังไม่เคยยอมต่อดวงวิญญาณดวงใดมาก่อนเลยนับตั้งแต่ที่รับตำแหน่งยมทูตมาผีเรือนผีเรือนผีเรือนอยู่ไหมออกมาพบข้าหน่อยข้ายมทูตสิ้นเสียงขานจากยมทูตร่างของผีเรือนที่อยู่ในชุดโจงกระเบนลายดอกพิกุลสีน้ำเงินแก่และห่มสบายสีฟ้าทับกับเสื้อแขนยาวกระบอกสีน้ำตาลไว้อีกทีไว้ผมทรงปีกใบหน้าดูแล้วน่าจะมีอายุราวคุณป้าของดวงวิญญาณเจตนั่นเองปรากฏกายขึ้นต่อหน้ายมทูตและดวงวิญญาณเจตดวงวิญญาณเจตมองใบหน้าที่มีแต่ความเมตตาของผีเรือนอยู่เป็นครู่แล้วบนใบหน้าที่มีแต่รอยความเมตตาก็ปรากฏรอยยิ้มแก้มปลอบนิดๆให้กับดวงวิญญาณเจต ท่านยมทูตมีอันใดกับอีฉันดอกหรือเจ้าคะ ผีเรือนถามยมทูตด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนก็อยากจะถามหาศพของนายเจตนะผีเรือนรู้ไหมว่าเวลานี้ศพอยู่เสียที่ใดยมทูตเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงห้าวหาญและเต็มไปด้วยอำนาจแต่ถึงกระนั้นแววตาก็ยังมีเกรงใจนิดๆอยู่กับผีเรือนเอาไปไว้วัดนับแต่วันแรกที่ดับขันแล้วเจ้าค่ะผีเรือนตอบเสียงอ่อนโยนและเต็มตื้นไปด้วยความเวทนาที่มีต่อดวงวิญญาณเจตจนถึงกับมีหยาดน้ำตารินอยู่บนร่องแก้มทั้งสองข้างของผีเรือนนั่นเองดวงวิญญาณเจตถึงกับผงะด้วยคิดไม่ถึงว่าผู้หญิงที่เขารักยิ่งปานดวงใจจะกล้าทำกับเขาได้ถึงเพียงนี้ดับขันก็เพียงแค่วันเดียวแท้ๆต้องรีบร้อนพาร่างอันไร้วิญญาณของเขาไปนอนวัดเสียแล้วผลักไสไล่ส่งเขาราวว่าเขา จะไม่ใช่ผัวของลาวัลย์เสียเยี่ยงนั้นหรือ เมื่อเขาดับสิ้นลมหายใจไปแล้วความเป็นสามีภรรยาระหว่างเขากับลาวัลย์ก็สิ้นสุดลงเช่นกันทั้งที่ก่อนหน้าที่เขาจะหมดสิ้นลมหายใจไปนั้นลาวัลย์เคยพร่ำกับเขาว่าหากวันใดที่เขาต้องสิ้นลมหายใจไปหล่อนก็จะเก็บศพของเขาไว้นอนกอดทุกคืนวันกอดไปจนกว่าศพของเขาจะผุพังไปตามธรรมชาติน้ำตาแห่งความเจ็บช้ำเริ่มไหลรินออกมาจากดวงตาคู่หม่นของดวงวิญญาณเจต ยมทูตที่เฝ้าดูอาการกิริยาของดวงวิญญาณเจตอยู่ก่อนนั้นก็ถึงกับแหกปากส่งเสียงหัวเราะก้ากากขึ้นมาอย่างกลั้นไม่อยู่แล้วจริงๆพร้อมกับพูดปนเสียงหัวเราะขึ้นมาอีกว่าไอ้เจตมันคุยนักคุยหนาว่าเมียของมันน่ะรักมันมากและเป็นไงตายหาไม่ทันข้ามวันเมียมันก็รีบจัดแจงเอาศพของมันไปไว้วัดซะละพูดจบยมทูตก็ยืนหัวเราะจนตัวงอไปงอมาอยู่ที่หน้าบ้านของเจตหากแต่ดวงวิญญาณเจตกลับยิ่งเศร้าทุกข์ระทมมากยิ่งขึ้นอยากจะแหกปากร้องไห้ให้ดังๆให้ก้องจากโลกมนุษย์ไปยังสวรรค์ชั้นฟ้าและนรกทำได้เพียงพยายามกลั้นอารมณ์แห่งทุกข์กับน้ำตาไม่ต้องไหลรินออกมา อวดความอัปยศของตนเองอีกได้แต่ยืนหน้าเศร้าศพในตากับผีเรือนด้วยแววหม่นเศร้าดวงตาของผีเรือนนั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยแววรักใคร่อ่อนโยนอย่างลึกซึ้งจนดวงวิญญาณเจตรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาดอย่ามัวแต่ยืนหัวเราะอยู่เลยท่านยมทูตประเดี๋ยวก็จะไม่ทันการแล้วทีเนี้ยล่ะตัวของท่านเองจะเดือดร้อนท่านท้าวพญามัจจุราชคงไม่ปล่อยท่านแน่สิ้นคำเตือนจากผีเรือนยมทูตถึงกับอ้าปากหัวเราะค้างชะงักงันกับชื่อของท่านท้าวพญามัจจุราชแล้วท่าทางอันกระตือรือร้นก็ตามมางั้นลาก่อนนะผีเรือนจะรีบพาดวงวิญญาณไอ้เจดอ่ะมันไปเข้าร่างของมันก่อน ยมทูตพูดเสียงรัวเร็วอย่างผู้ที่กลัวผิดจะมาถึงตัวขณะที่พูดอยู่กับผีเรือนและหันหน้ามาทางดวงวิญญาณเจตก่อนจะเอ่ยขึ้นมาอีกพร้อมกับกระชากดึงข้อมือดวงวิญญาณเจตอย่างรวดเร็วไปเว้ยไอ้เจตต้องรีบไปกันแล้วว่ะดวงวิญญาณเจตพยักหน้ากับยมทูตโดยที่ไม่ได้ทันบอกลาต่อผีเรือนสักคำต้องรีบติดตามยมทูตไปโดยเร็วแต่จิตใต้สำนึกก็ยังบอกกับดวงวิญญาณเจตว่าแม้จะไม่ทันกล่าวคำลาแต่เขาก็ต้องได้กลับมาอยู่กับผีเรือนอยู่ดีก่อนหายไปพร้อมกับยมทูตดวงวิญญาณเจต ก็ยังอุตส่าห์หันมาส่งรอยยิ้มเศร้าๆให้กับผีเรือนและผีเรือนก็ยิ้มเศร้าๆตอบให้แก่ดวงวิญญาณเจตด้วยเช่นกัน ในรอยยิ้มของผีเรือนนั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาอารีจนทำให้ความหวาดกลัวว่าจะเข้าร่างไม่ทันของดวงวิญญาณเจตคลายไปด้วยกับรอยยิ้มนั้นบนเมรุเผาศพบัดนี้ร่างอันไร้วิญญาณของเจตได้เข้าไปนอนอยู่ในเตาเผาศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีแขกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานและแขกที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับเจตตลอดจนเหล่าบรรดาคนรับใช้ภายในบ้านตาสุขและลูกทั้งสองคนของเจตทุกๆคนต่างยืนหน้าเศร้าเสียใจจากการจากไปของเจตโดยที่ไม่มีวันหวนกลับคืนมาได้เสียงดนตรีในเพลงพญาโศกดังก้องทั่วบริเวณวัดเสียงของคีตศิลป์ที่โรยรินสู่โสตประสาทที่สามารถสะท้อนภาพอันเศร้าหมองขึ้นมา เย้ยหยันหัวใจให้ต้องปวดร้าวได้อย่างมากล้นทีเดียวโดยเฉพาะกับดวงวิญญาณเจตที่กำลังยืนมองดูควันไฟที่กำลังพุ่งออกมาทางปล่องของเมรุเผาศพของเขา เสียงเพลงพญาโศกยังคงก้องอยู่กับโสตประสาทของดวงวิญญาณเจตโอดโอยเหมือนกับจะขาดใจบางคราวก็กระชับเน้นหนักเหมือนกับจะโกรธกริ้วแล้วก็ประชดหนักขึ้นอีกด้วยเสียงอันโหยหวนยมทูตหันมาทำหน้าเศร้าต่อดวงวิญญาณเจตอย่างสำนึกผิดก่อนที่จะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอันแผ่วเบาอ่อนเศร้าพร้อมกับยกมือขึ้นตบที่บ่าของดวงวิญญาณเจตอย่างปลอบโยนข้าขอโทษเองนะเจต นี่ก็แสดงว่า กระผมต้องกลายมาเป็นผีเร่ร่อนล่ะนี่ดวงวิญญาณเจตเริ่มร่ำไห้คร่ำครวญชวนสงสารไม่หรอกวะเมื่อข้าทำผิดแล้วอ่ะข้าก็ยอมรับผิดและข้าก็ต้องรับผิดชอบต่อดวงวิญญาณของเองด้วยเจต ยมทูตพูดน้ำเสียงหนักแน่นดวงตาสำนึกผิดและนี่ก็เป็นครั้งแรกของยมทูตที่ผิดแล้วยอมรับผิดท่านยมทูตจะรับผิดชอบต่อกระผมยังไงในเมื่อร่างของกระผมมันกลายเป็นผงเถ้าถ่านไปแล้วดวงวิญญาณเจตพูดน้ำเสียงปนสะอื้นดวงตาคู่นั้นยังมีรอยสะเทือนใจอย่างชวนสมเพชไปกับข้าเดี๋ยวนี้เลยข้าจะพาเองไปหาร่างใหม่ให้กับเองแม้ว่าดวงวิญญาณเจตจะไม่รู้สึกพอใจกับการกระทำของยมทูตต่อเมื่อเขาเองก็หมดหนทางไปแล้วเหมือนกันร่างที่เคยอาศัยมาแต่แรกเกิดก็ต้องมีอันถูกไฟเผาไหม้ไปเสียก่อนเวลาอันสมควรก็เพราะยมทูตที่เห็นแก่กินผู้นี้โดยแท้ต่อเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วดวงวิญญาณเจตก็คงต้องก้มหน้ายอมจำนนหวานอมขมกลืนจำยอมทั้งที่ใจไม่ปรารถนาแม้แต่นิดเดียวจะต้องไปอาศัยร่างของผู้อื่นอยู่แล้วมันจะเหมือนร่างของเขาเอาหรือไม่แต่หากเขายังคงโหยหาร่างเดิมของเขาเองนั้นก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วสู้ยินยอมก้มหน้ารับกรรมกรรมที่เขาไม่ใช่ผู้สร้างแต่ผู้ที่สร้างก็คือยมทูตยิ่งครุ่นคิดมาถึงตรงนี้ ยิ่งเจ็บแค้นโกรธเคืองเกลียดชิงชังหน้าของยมทูตอย่างลึกๆสถานที่แห่งแรกที่ยมทูตได้พาดวงวิญญาณเจตไปนั้นก็คือโรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพก็เพราะดวงวิญญาณเจตได้ต่อรองกับยมทูตว่ายังไงก็ขอให้เขาได้เข้าไปอยู่ในร่างของคนรวยๆและคนหล่อๆอีกด้วยรู้จักนิสัยของลาวัลย์เมียรักของเขาได้เป็นอย่างดีหล่อนนั้นจะเป็นคนที่ชอบเงินและรูปลักษณ์อันสง่างาม แก่ตาผู้พบเห็นและสิ่งที่ลาวัลย์เกลียดเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือความจนฉะนั้นดวงวิญญาณเจตจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกร่างสักหน่อยเพื่อให้ต้องตาต้องใจแก่ลาวัลย์เมียรักของเขาเพราะที่เลือกมากของดวงวิญญาณเจตนั่นเองจึงไม่เป็นที่ต้องใจต่อยมทูต เพราะทุกๆร่างที่ยมทูตพาดวงวิญญาณเจตมาเลือกกลับไม่มีร่างใดเลยเป็นที่พอใจต่อดวงวิญญาณเจตยมทูตจึงพาดวงวิญญาณเจตตะเวนหาร่างใหม่แต่เช้าจรดค่ำไปทุกๆโรงพยาบาลที่เด่นดังและมีแต่คนรวยๆพาญาติพี่น้องเข้ามารักษา จนชีพดับคาโรงพยาบาลดวงวิญญาณเจตปฏิเสธทุกร่างที่ยมทูตพาไปเลือกบางร่างก็อ้างว่าแก่ไปลาวัณไม่ชอบคนแก่บางร่างก็ยังหนุ่มไปอีกลาวัณก็จะไม่ชอบผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าบางร่างก็ว่าเตี้ยไปบางร่างก็ว่าสูงเกินไปไม่มีร่างใดเลยที่ดวงวิญญาณเจตจะพอใจจนยมทูตต้องเกิดอาการเดือดดาลขึ้นมาอย่างเหลือที่จะอดกลั้นแล้วอีกต่อไปไอ้เจตเว้ยถามจริงๆเหรอวะเอ็งอาจจะเลือกร่างไปถึงไหนกันยมทูตกัดเคี้ยวเคี้ยวฟันถามทั้งยังยกมือขึ้นเกาศีรษะดังแกรกแกรกอย่างมีโมโห ก็หามันไปเรื่อยๆนั่นแหละท่านยมทูตจนกว่าจะหาร่างที่กระผมพอใจได้ดวงวิญญาณเจตตอบเอื่อยๆสีหน้าเหมือนทองสำริดไม่รู้ร้อนรู้หนาวใดๆตรงข้ามกับครั้งแรกที่มาพบพื้นแผ่นดินโลกขณะนั้นดวงวิญญาณเจตมีสีหน้าวิตกกังวลกำลังถือว่าตนเองเป็นต่ออยู่กับยมทูตหากดวงวิญญาณเจตยังหาร่างที่ถูกใจไม่พบยมทูตก็หมดสิทธิ์ที่จะกลับไปนรกด้วยเช่นกันก็อยากทำอะไรที่มันผิดๆแผลงๆก่อนทำไม คนยังไม่ทันจะถึงที่ตายก็กลับคว้าเอาดวงวิญญาณไปนรกซะแล้วยมทูตต้องแอบค้อนดวงวิญญาณเจตจนในตาแทบหลุดออกจากเบ้าตาไปกองอยู่กับพื้นด้วยความหมั่นไส้แบบสุดๆแต่ถึงจะมีความหมั่นไส้และแค้นเคืองต่อดวงวิญญาณเจตมากสักเพียงใดยมทูตก็ต้องพยายามเก็บซ่อนอารมณ์ดังกล่าวไว้แต่ภายในหัวอกไม่กล้าแม้แต่เพียงปลายก้อยที่จะแสดงอาการอันบ่งบอกถึงความไม่พึงใจออกมาให้ดวงวิญญาณเจตได้รับรู้ด้วยที่สำนึกมาตลอดเลยว่าตนคือผู้ผิดและก็คงต้องเป็นฝ่ายยินยอมให้ดวงวิญญาณเจตข่มตนไปเรื่อยๆจนกว่าที่ดวงวิญญาณเจตจะหาร่างใหม่ที่พอใจได้เหมือนมีกรรมที่ต้องก้มหน้ารับกรรมใครบอกว่ายมทูตหมดสิ้นกรรมไปแล้วจึงต้องมาจุติเป็นยมทูตไม่จริงยมทูตขอเถียงด้วยตัวของยมทูตเองแต่นี่เราก็เดินหาร่างใหม่กันจนทั่วโรงพยาบาลแล้วนะทั้งห้องเก็บศพหรือกระทั่งศพที่เพิ่งตายใหม่ๆยมทูตพูดปนเสียงหัวเราะทำเป็นอารมณ์ดีไม่โกรธไม่แค้นไม่ขี้โมโหอย่างที่เคยเป็นก็เพื่อกลบเกลื่อนความผิดพลาดของตนเองตอนแรกที่ก้าวเข้ามาหาร่างใหม่ที่โรงพยาบาลดวงวิญญาณเจตก็อ้างว่ากลัวผีในโรงพยาบาลจนยมทูตต้องเตือนสติว่าเขาก็ผีตนหนึ่งเช่นกันจนยินยอมเข้ามาหาร่างใหม่ในโรงพยาบาลมาแล้วก็ยังเลือกศพอีกศพนั้นไม่หล่อศพนั้นเตี้ยไปศพนี้สูงไปสารพัดในข้ออ้างจากดวงวิญญาณเจตจนยมทูตแอบนึกหมั่นไส้ในใจอยากจะเตะฝากรักดวงวิญญาณเจตสักที เพื่อลบล้างความแค้นแล้วแต่สิ่งที่ยมทูตทำได้ก็คือแค่ยกเท้าขึ้นทำท่าเหมือนจะเตะแล้วก็ต้องวางเท้าลงกับพื้นดังเดิมเมื่อสายตาของดวงวิญญาณเจตมองมาพบทันทีจะทำอะไรอ่ะยมทูตหมดสิ้นความนับถือใดๆต่อกันแล้ว จากที่เคยเรียกท่านยมทูตทุกคำมาบัดนี้เหลือเพียงแค่คำว่ายมทูตแต่ยมทูตก็ยังภูมิใจอยู่หรอกนะที่มีเพียงคำว่ายมทูตแต่ยังไม่เติมคำนำหน้าเป็นไอยมทูตเปล่าเปล่า ข้าเปล่าทำอะไรทั้งนั้นแหละ ข้าเพียงแค่อยากจะยืดเส้นยืดสายเฉยๆหรอกนะ ยมทูตตอบเสียงแผ่ว แล้วส่งรอยยิ้มอันแสนหวานให้แก่ดวงวิญญาณเจต ก่อนจะเสแสร้งแกล้งยกขายกแขนขึ้น ทำท่าสะบัด แล้วก็ชำเลืองตามาทางดวงวิญญาณเจตนิดๆอย่างมีเลศใน ยมทูตกระผมคิดว่าทั้งโรงพยาบาลแห่งนี้คงจะไม่มีร่างใดอีกแล้วที่จะเหมาะสมกับกระผม เพราะแต่ละร่างใบหน้าใบตาสุดแสนจะอุบาทชาติชั่ว น่ารังเกียจ น่าขยะแขยง อย่างเงี้ยน่ะ ถ้าดวงวิญญาณกระผมเข้าไปอาศัยอยู่และกลับไปหาลาวัล ลาวัลคงต้องรังเกียจกระผมแน่ๆเลย เอาอย่างนี้กันดีมาก ยมทูตช่วยพากระผมไปหาร่างใหม่ที่โรงพยาบาลอื่นดีกว่า ดวงวิญญาณเจตบอกทั้งยังชี้แนะกับยมทูตในเวลาเดียวกัน ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องเป็นไปตามความพอใจของดวงวิญญาณเจต คราวนี้ยมทูตเลยต้องทำหน้านิ้วคิ้วขมวดอย่างรำคาญใจ นี่ขนาดเพียงแค่โรงพยาบาลเดียว ยมทูตยังต้องเสียเหงื่อไปเป็นไหๆ ไหนจะต้องขอกับเจ้าที่เจ้าทางประจำโรงพยาบาลก็แสนจะยากลำบาก ไหนจะต้องขอกับเจ้าของศพอีก กว่าจะได้มาแต่ละขั้นตอน ครั้นแล้วดวงวิญญาณเจตก็ยังเจ้าปัญหาดังเดิม แล้วยังมีหน้ามาออดอ้อนให้พาไปหาร่างใหม่ที่โรงพยาบาลอื่นอีก ว่าไงล่ะยมทูต โอเคตามนั้นไหม โห พ่อเจต พ่อทูลหัวทูลเกล้าทูลกระหม่อมของยม นี่ยมก็เหนื่อยจนใจจะขาดอยู่แล้วนะพ่อ ก็เพราะพ่อนั่นแหละที่มากเรื่อง ศพนั้นก็ไม่ชอบ ศพนี้ก็ไม่ชอบ ยมเหนื่อยแล้วจริงๆ ถึงจะมีความไม่พอใจอยู่กับดวงวิญญาณเจตอย่างมาก แต่เพราะคำว่าผิดที่ยมทูตคือผู้กระทำ ยมทูตจึงต้องหวานอมขมกลืน พยายามสรรหาแต่คำหวานมาพูดกับดวงวิญญาณเจต ก็มันไม่หล่อเลยสักศพนี่ยมทูต บางศพก็โดนไฟไหม้มา ร่างนี้งอหงิกเลย บางศพก็โดนรถชนมา ศพนี่หน้าตาบิดเบี้ยว บางศพก็แขนอยู่ไม่ครบ และถ้ากระผมต้องเข้าไปอาศัยอยู่กับร่างน่าเกลียดน่าเกลียดแบบเนี้ย กระผมขอเป็นผีเร่ร่อนเสียยังดีกว่า ดวงวิญญาณเจตเสแสร้งทำในตาหวานแป๋วและใสซื่อบริสุทธิ์ เออก็ได้ ยมมันตกเป็นรองพ่อทูลหัวเจตไปแล้วนี่ แต่ยมทูตกล่าวแต่เพียงเท่านั้นก็เงียบไปพร้อมๆกับเสแสร้งทำในตาลอยไปลอยมา คล้ายกับผู้ที่กำลังใช้ความคิดอย่างหนัก แต่อะไรอีกหรือยมทูต ดวงวิญญาณเจตถามเสียงรัวเร็ว ทั้งยังเขย่าที่แขนยมทูตแรงๆอีกด้วย แต่นามบัตรของยมสิ มันดันหมด เป็นคราว เป็นคราวที่ยมทูตต้องต่อรองบ้าง โถเอ้ยยมทูต ไอ้นามบ่งนามบัตรอะไรนั่นน่ะ ก็ผมรู้หรอกนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันมีตัวตนกันซะที่ไหน ก็แค่ยมทูตนึกว่า จะมีมันก็มาหาแล้วไม่ใช่เหรอดวงวิญญาณเจตค้านอย่างรู้ทันยมทูตเห็นดวงวิญญาณเจตรู้ทันก็เลยส่งยิ้มแห้งๆกลับคืนไปโถเอ้ยคิดว่าจะโง่ซะอีกยมทูตเอ่ยเสียงแผ่วเบาแล้วก็เสแสร้งทำท่ากระตุ้งกระติ้งเพื่อกลบเกลื่อนดวงวิญญาณเจตมองยมทูตอย่างนิ่งๆไม่พูดอะไรแต่ก็อดจะอมยิ้มน้อยๆอย่างเริ่มรู้ถึงนิสัยอันถ่องแท้ของยมทูตได้มากยิ่งขึ้นนอกจากจะเรื่องชอบน้ำเมาสุราแล้ว ยังจะเพี้ยนเพี้ยนอีกหลายเรื่องและก็คงยังมีอีกหลายเรื่องที่ยมทูตอาจจะค่อยๆคายออกมาให้ดวงวิญญาณเจตได้รู้เห็นคงไม่นานเกินรอหรอกเพราะระหว่างดวงวิญญาณเจตกับยมทูตคงต้องเผชิญหน้ากันอีกยาวนาน หวังว่าโรงพยาบาลแห่งนี้จะต้องเป็นโรงพยาบาลสุดท้ายสำหรับการหาร่างใหม่ของเองแล้วนะไอ้เจต ยมทูตกล่าวน้ำเสียงแสดงความวิตกชัดๆหากประโยคท้ายกลับเน้นหนักน้ำเสียงแข็งกร้าวขึ้นมาหลังจากที่ได้พาดวงวิญญาณเจตมาโผล่ยังโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง ดวงวิญญาณเจตอึ้งยังไม่กล้าให้คำตอบใดๆต่อยมทูตด้วยยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้จะมีศพที่เขาพอใจหรือไม่ยมทูตจ้องมองหน้าดวงวิญญาณเจตอย่างรู้เท่าทันแกมหมั่นไส้เอาละเว้ยข้าก็ขี้เกียจจะต่อปากต่อคำกับเองแล้วนะไอ้เจตเรารีบไปขอทางกับท่านเจ้าที่เจ้าทางกันก่อนแล้วเราค่อยไปที่ห้องเก็บศพกันยมทูตบอกและพยายามที่จะดึงข้อมือของดวงวิญญาณเจตให้ก้าวไปกับตนแต่ทว่าดวงวิญญาณเจตกลับมีท่าทีแปลกๆคล้ายกับหวาดกลัวสิ่งใดขึ้นมาขนลุกเกลียวทั้งร่างซ้ำในตายังเหลือกลานราวกับพบสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกเอ็งเป็นอะไรขึ้นมาอีกวะไอ้เจตห้องเก็บศพเหรอไม่เอาไม่ไปกับผมกลัวผีดวงวิญญาณเจตบอกอย่างลืมตัวหลงคิดไปว่าตนเองยังไม่ตายยมทูตถึงกับปล่อยเสียงหัวเราะก๊ากๆก่อนจะพูดเสียงปนหัวเราะออกมาว่า <laughs> ไอ้เจตเอ็งจะบ้าไปแล้วเหรอวะเอ็งมันก็ผีเหมือนกันน้อยดันเสือกกลัวผีอีกดวงตาของดวงวิญญาณเจตที่มองมายังยมทูตค่อนข้างตื่นตระหนกแล้วก็กล่าวขึ้นด้วยสำเนียงซื่อๆทว่ามีแววจริงใจเออจริงสินะ ก็ผมลืมไปงั้นไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลยเมื่อตะกี้เนี่ยข้าแอบย่องๆไปคุยกับท่านเจ้าที่มาท่านว่าวันนี้มีศพที่เพิ่งตายใหม่ๆและยังหล่ออีกด้วยนอนรอเองอยู่ที่ห้องเก็บศพจริงเหรอท่านยมทูต แหมแหมแหม ท่านเกิดขึ้นมาทันทีเลยนะก่อนหน้านี้ยังไอ้ยมทูตอยู่เลยดีหน่อยก็ยมทูตยมทูตตัดพ้อดวงวิญญาณเจตได้แต่ยิ้มปากกว้าง ดวงตามีแวววิงวอนเอาละเว้ยเพื่อไม่ให้เสียเวลางั้นเราไปกันเลยสิ้นคำจากยมทูตเป็นเพียงแค่ชั่ววูบประหนึ่งสายลมที่พัดผ่านมาแล้วก็พัดผ่านไปบัดนี้กายทิพย์ของยมทูตกับดวงวิญญาณเจตได้มายืนอยู่ภายในห้องเก็บศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วดวงวิญญาณเจตกับยมทูตต่างยืนมองดูใบหน้าอันหล่อคมของศพที่เพิ่งดับขันมาเมื่อไม่กี่นาทีเลยหลังจากที่ยมทูตได้กล่าวขอขมากับศพและพูดคุยกับดวงวิญญาณเจ้าของศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วยมทูตจึงพยักหน้าให้ดวงวิญญาณเจตเข้าไปอาศัยในร่างดังกล่าวได้ เข้าไปสิวะไอ้เจดศพเนี่ยเพิ่งตายหล่อด้วยนะเอง เดี๋ยวก่อน ท่านยมทูตดวงวิญญาณเจดบอกด้วยสีหน้าที่พึงพอใจกับความหล่อคมของศพทำไมอีกอะแม้เองนี่มันเรื่องมากเสียจริงๆเลยนะยมทูตกล่าวด้วยท่าทีอันโมโหนิดๆท่านยมทูตจะต้องสืบประวัติของไอ้ศพนี่ก่อนเดี๋ยวก็ผมจะไม่รู้จักตัวเองไม่รู้ว่าชื่ออะไรมีพ่อแม่ชื่ออะไรบ้านช่องอยู่ที่ไหนยมทูตยิ้มอย่างพอใจในความรอบคอบของดวงวิญญาณเจตหากดวงวิญญาณเจ